ก็มาถึงการรีวิวตัวละครซีรีส์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือซีรีส์ตัวทองแดง ชุดแรกนะครับจะขอเปรียบเทียบระหว่าง Recruit Guard Defender จากฝั่ง Mercenary ทหารรับจ้าง และ Outlaw Guard พวกนอกกฎหมายสาย Defender Recruit Guard กับความสามารถ trade มีการบล็อกตั้งต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด damage ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ถ้าถูกโจมตีจากทางด้านหน้าจะลด damage ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มการบล็อกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ลด damage ได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บล็อกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ดาว ทั้งหมดที่เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ความสามารถ skill ขอแยกเป็น สอง ฝั่งก็คือฝั่งขวานะครับจะเกี่ยวกับพวกการป้องกัน rank หนึ่งเป็น passive ที่เมื่อโดนโจมตีจากทางด้านข้างจะเพิ่ม defense ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ rank สามเป็น passive ที่เมื่อเริ่มต้นการ battle นะครับจะสร้าง Physical Shield ป้องกันกายภาพเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ไม่สามารถลบล้างได้ ที่ rank ห้าจะเป็น reaction ที่ลด damage ลงเฉพาะด้านหน้าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ rank เจ็ดจะเป็น support ที่สามารถ cover เพื่อนได้ในระยะ สอง ช่อง เฉพาะการโจมตีกายภาพ และจะเปิดการใช้งาน buff Counter Strike นะครับมันก็คือการ Strike Back Counter ปกตินั่นแหละ เฉพาะด้านหน้ากับด้านข้างได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ Block Enhancement ไม่ได้รับการโจมตีกายภาพระยะไกลจากด้านข้างหรือด้านหน้า จะเปลี่ยนการบล็อกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage เพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับในการบล็อก แต่จะบอกว่า skill ทั้งสายนะครับของฝั่งขวาที่เป็นการป้องกันทั้งหมดเนี่ย ไม่มีอะไรน่าใช้เลยนะครับ เพราะว่าไปดูฝั่งซ้ายกันต่อนะ rank หนึ่งถ้าโจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่สามารถ stun ได้ rank สาม passive ที่เพิ่ม damage ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กรณีเคาน์เตอร์จะเพิ่ม damage ขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะไป combo กับ reaction ที่ rank ห้าก็คือการ strike back หรือว่าเคาน์เตอร์ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งราว และที่ rank เจ็ดจะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวลด speed ลง หนึ่งร้อย เป็นเวลา สอง turn สาเหตุที่ skill ฝั่งขวาไม่น่าใช้นะครับ เพราะว่าตัวที่เป็น counter attack เนี่ย มันสามารถใช้ reaction ของ rank ห้าฝั่งซ้ายได้ ส่วน Block Enhancement นะครับที่เพิ่มการป้องกันระยะไกล และการสร้างโล่ Physical Shield ตอนต้น Battle เนี่ย มันรวมอยู่ใน skill ตั้งต้นอยู่แล้วนะครับที่เป็น Instant สร้าง Physical Shield ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี แล้วก็ Block Enhancement สอง turn คือ skill นี้ skill เดียวอะเท่ากับ skill rank เจ็ดกับ skill rank สามบวกกัน แถมใช้ได้ตลอดนะครับสำหรับ skill นี้ซึ่งใช้ค่า cost แค่ สอง ในขณะที่การลด damage ทางด้านหน้า แล้วก็การเพิ่ม defense ทางด้านข้างเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเงื่อนไขที่ออกจากประหลาดนิดนึงนะ ก็คือทำไมมันต้องแยกออกมาเป็น สอง ด้านด้วยก็คือด้านหน้าอันนึงด้านข้างอันนึง ก็เลยคิดว่าเจ้า Recruit Guard เนี่ยน่าจะไปไม่สุดในด้านของการป้องกันสักเท่าไหร่ เพราะขนาดการบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การลด damage ก็ต้องเกิดขึ้นเฉพาะด้านหน้าเท่านั้น จุดอ่อนของ skill ทางด้านป้องกันนะครับ จึงเยอะเกินไป ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ มาเน้นกลางด้านของการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม damage counter กับ skill counter ไปเลย แล้วก็ใช้ skill โจมตีนะครับที่มีความสามารถพิเศษอย่างพวก stun หรือลด speed น่าจะออกมาเป็น pattern skill ที่ใช้งานได้ดีกว่านะครับ แต่ความสามารถโดยรวมนะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างด้อยกว่า ไม่ว่าจะเป็นแง่ของการป้องกันหรือว่าการโจมตี จึงเป็นตัวแท้งกีกี้ที่ไม่แนะนำให้เอามาใช้งานที่สุดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นแท้งจากฝั่ง Outlaw Guard ที่มีความสามารถ trade ในการบล็อกตั้งต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่เมื่อได้รับการโจมตีกายภาพครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านข้าง จะทำให้การบล็อกครั้งแรกนะครับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกระดับดาว และหลังจากเกิดเอฟเฟกต์บล็อกครั้งแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ จะทำให้เพิ่ม damage ขึ้นตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้า ดาว มี skill โจมตีตั้งต้นเป็น Burning Bit โจมตีเป้าหมายเดี่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก่อนการโจมตีจะเอาค่าพลังป้องกันกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาบวกให้กับค่าพลังโจมตีกายภาพ แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือได้รับ damage เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ buff นี้มีผลทั้งหมด สอง turn ก็ถือว่าเป็นท่าโจมตีท่าเดี่ยวที่ค่อนข้างจะโจมตีรุนแรงมากนะครับ เมื่อบวกกับการเอาค่าพลังป้องกันมาคิดเพิ่มเติมเนี่ย การทำงานมันจะคล้ายๆกับ buff ของตัวลุงนะครับที่ชื่อว่าแมกนัส ซึ่งปกติแล้วตัวแท้งจะมีค่าพลังป้องกันค่อนข้างสูงนะครับทำให้ท่านี้โจมตีแรงไปด้วย rank หนึ่งฝั่งขวาจะเป็น passive ที่ก่อนการโจมตีเป้าเดี่ยวในแต่ละครั้ง มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดพลังป้องกันกายภาพลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ซึ่งมันจะมีผลในทุก action นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือว่าการใช้ท่า skill นั่นหมายความว่ามันจะเปลี่ยนทุกการโจมตีเป้าเดี่ยวให้กลายเป็นการโจมตีเจาะเกราะโดยธรรมชาติในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถึงแม้ skill ฝั่งซ้ายจะดีเช่นกันนะครับ คือเป้าเดี่ยว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรก และครั้งที่สองนะครับจะนำพลังป้องกันกายภาพ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาบวกให้กับพลังโจมตีกายภาพแต่จะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ knockback สองช่อง แต่สำหรับท่าโจมตีที่นำพลังป้องกันมาคิดนะครับ ที่คิดค่า cost สามเท่ากันเนี่ย ผมคิดว่าท่าตั้งต้นนะครับก็แรงไม่ต่างกัน เราจึงจะไม่อัพนะครับ skill ทางฝั่งซ้าย rank สามจะอัพฝั่งซ้าย passive ที่เมื่อสิ้น turn จะทำการแปะ debuff ลดพลังโจมตีลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่พลังโจมตีกายภาพสูงที่สุดในระยะ สี่ ช่อง เป็นเวลา สอง turn ในขณะที่ rank สามฝั่งขวานะครับจะเป็น skill เอาตัวรอดก็คือเวลาใกล้ตายเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเพิ่มระยะเคลื่อนที่อีก สอง ช่อง Rank ห้า อัพ reaction ฝั่งขวาที่ลด damage ลง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากเจ้าตัวนี้นะครับโดนโจมตีจะเป็น buff ให้กับตัวเองเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn ในขณะที่ฝั่งซ้ายเป็น reaction ที่ลด damage แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอัตรา critical ของตัวที่โจมตีมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงๆถ้าเกิดมันอยู่ในสายที่เป็นแทงแท้ๆนะครับมันก็โอเคแหละ แต่ตัวนี้ผมมองแล้วมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเน้นไปทาง debuff แล้วก็เพิ่ม damage มากกว่า skill rank เจ็ดจริงๆดีทั้งคู่นะครับ แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวปามี่เจาะเกราะ เป้าเดี่ยวเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี แล้วก็แปะ debuff ลดพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ซึ่งความสามารถในการเจาะเกราะเนี่ยจะใช้กับพวกบอสไม่ได้นะครับ ที่มันจะมีความสามารถในการ immune พวก skill ที่ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี แต่น่าจะใช้งานได้ดีนะครับในโหมดหอคอย ในขณะที่ฝั่งขวานะครับถึงจะเป็นเจาะเกราะเหมือนกัน แต่ไม่ได้คิดตามเปอร์เซ็นต์เลือดแต่จะคิดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันกายภาพ แต่จะเป็นการสะท้อนกลับไปหลังจากการโจมตีก็คือการเคาน์เตอร์นั่นเอง โดยรวมแล้วเจ้าตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการแท้งเลย แต่ skill ทั้งหมดนะครับจะมีผลในการต่อสู้กับศัตรูตัวต่อตัว ไม่ว่าจะเป็นระดับบอสทั่วไป หรือบอสใน dungeon อาวุธ อย่างอันนี้นะครับทุก action ที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวก็คือลดพลังป้องกันบอสลง ท่านี้ลดพลังโจมตีบอสลง ท่านี้รับการโจมตีและเพิ่ม damage ของตัวเอง และสุดท้ายสะท้อน damage แบบเจาะเกราะ เมื่อรวมกับ skill ท่าเดียวที่แรงขึ้นตามพลังป้องกันกายภาพแล้ว กับ trait ที่เพิ่ม damage ขึ้นหลังจากบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำเร็จ skill ทั้งชุดนี้นะครับก็จะทำให้เจ้าตัวนี้สามารถโจมตีใส่บอสได้แรงมากๆ หรือแม้กระทั่งในกรณีที่คุณไม่จำเป็นต้องลดพลังโจมตีของบอสนะครับ เพราะว่ายืนรับ damage ไหวเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นสะท้อนแบบเจาะเกราะได้ด้วย ก็เท่าที่ได้ยินมานะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว key man เหมือนกันใช่ไหมในการลุยบอส dungeon อาวุธที่มันเป็น physical damage อะ ก็ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ Outlaw Guard เนี่ยความสามารถโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีเกินกว่าจะเป็นตัวทองแดงนะ ซึ่งลองนึกภาพว่าถ้าเกิดความสามารถทั้งหมดนี้นะครับมันไปรวมอยู่ในตัวของตัวสีรุ้งสักตัวนะ ที่มันเป็นสาย damage แท้ๆ มันจะต้องโหดมากแน่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์ทองแดงชุดแรก เปรียบเทียบกันระหว่าง Defender สายโล่ ทั้ง สอง ตัวซึ่งจากฝั่ง Outlaw นะครับดูจะได้ภาษีไปเยอะกว่ามากๆ ในขณะที่ฝั่ง Recruit นี่เป็นตัวกีกี้แท้ๆเลยนะ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ